สวัสดีค่ะ Blessmysoul ค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์รีวิวไพ่ทาโร่ค่ะ ซึ่งไพ่ที่กิฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย Winter Magic Tarot นะคะ ซึ่งก็ได้มาจากสำนักพิมพ์ Deckstiny นะคะ ก็น้องเพิ่งมาส่งเลยนะคะ แล้วก็มาอัดคลิปรีวิวกันเลยนะคะ วันนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเรามาแกะกันเลยค่ะ ชะดา นี่เลยค่ะ น้องก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็พูดถึงตัวกล่องกันก่อนนะคะ ก็เป็นกล่องแบบฝาเปิดนะคะ เป็นกล่องฝาเปิดแบบแข็งนะ ก็จะเป็น number สองสามหก นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไพ่ทาโร่ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ใบนะคะ แสดงว่ามีไพ่พิเศษหนึ่งใบแน่เลยนะ ต้องบอกว่าเอ่อสำหรับนี้นะคะ ก็คือมีเป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ ก็คือมีทั้งหมด สี่ ซีซั่นด้วยกันนะคะ มันอยู่ใน เอ่อ Seasons of Tarot นะ ถ้ากิฟจำไม่ผิดนะคะ ก็คือทำมาทั้งหมด สี่ ฤดูด้วยกันนะคะ ก็มีมี Winter นะคะ มี Sakura Spring นะคะ มี Autumn Mist แล้วก็มี Summer นะคะ ซึ่ง Summer เนี่ยยังไม่ออกนะ รอบนี้เนี่ยกิฟก็สั่งไปทั้งหมด เอ่อ สาม ฤดูนะคะ เปิดมานะคะ ด้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็มีใบ Certificate นะคะ เดี๋ยวเราลองแกะออกมาดู อ่า ว้าว เป็นขอบ glitter เงินนะคะ โอ้ สัมผัสดีมากๆนะคะทุกคน อ่า นี่ก็เป็นใบรับประกันเนาะ เป็นใบ Certificate นะคะ ว่าได้มาจากที่ใดนะ number ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่นะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่เห็นไหมขอบวิ้งวิ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไพ่กันเลยนะคะ อ่า นี้เขาก็จะมีเป็นแบบคำคมเนาะ อ่า มีกระดาษโน้ตนะคะให้ด้วย นี่ อ่า อันนี้น่าจะเป็นไพ่พิเศษนะคะ หนึ่งใบ อ่ะ ให้มาดูสัมผัสของไพ่กันนะคะ เป็น feeling matte นะ เอ่อ กระดาษเนี่ยไม่หนาไม่บางนะคะ ก็ถือว่ากระดาษคุณภาพดีเลยนะคะเนี่ย ถือว่าดีเลยนะคะ กิบชอบไพ่สัมผัสแบบนี้มากๆเลยอะนะ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตแยกออกไปก่อนนะคะ เพราะคิดว่าคงจะไม่ได้ใช้นะ อ่ะ เรามาดูที่ตัวไพ่กันนะคะ โอ้ ขอบ glitter เงินสวยมากๆนะคะ อันนี้ ด้านหลังไพ่สวยงามนะคะ feeling ดีมาก น่าจะสับลื่นนะ อ่าก็โทนไพ่ก็จะเป็น winter นะคะเห็นไหมโทนก็จะเป็นสีแบบโทนเดียวกันหมดนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันทีละใบเลยนะคะนะเริ่มต้นที่ The Fool นะคะ ก็เริ่มต้นที่ The Fool นะคะ The Magician นะ ก็จะมีความแบบตามคอลเลกชันอะเนาะก็จะแบบแต่งตัวแบบ Winter Winter ใช่ไหมคะ หนาวหนาวเนาะ The High Priestess นะคะ น่ารักมากอะนะ The Empress นะคะ ก็ยังคงความหมายของ Rider Waite อยู่นะคะ น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนะ เราลองมาดูกันไปเรื่อยๆ ถึงความน่ารักของน้องนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ยังสามารถสั่งซื้อกันได้อยู่นะคะ ก็ทักไปที่เพจ Deckstiny ได้เลยนะมีความแบบตรงคอนเซปต์ทุกใบเลยจริงๆนะคะ Justice Hangman The Death นะคะ Temperance น่ารักมาก The Devil นะคะ The Tower The Star อุ้ย The Star ก็น่ารัก The Moon นะคะ อันนี้ขอพูดถึง The Moon นิดนึง กิฟรู้สึกถึงได้ความที่แบบ เอ่อ มันอาจจะเศร้าใช่ไหม The Moon มันเป็นแบบ เป็น feeling เศร้าๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีทางให้เราไปต่อ เนาะ มันก็จะบอกได้ว่า เออ การที่แบบ ไอ้ปัญหาเนี้ยมันยังไปต่อได้นะคะ นะ The Sun Judgment นะคะ แล้วก็ The World นะคะ อันนี้ก็เป็น Major Arcana นะ จบไปแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู Minor Arcana กันนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ flip through หน้าไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบของสำหรับ Winter Magic Tarot นะคะ ต่อมากิฟก็จะมาลองสับให้ทุกคนดูกันนะคะว่า สับแล้วเป็นยังไงนะ ว้าว ว้าวเลย เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบไพ่ matte นะคะ แล้วก็ไพ่ที่สับแล้วได้ feeling มันๆแบบนี้นะคะ คือไพ่ matte บางสำรับเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น matte ที่หนืดนะคะ พอหนืดแล้วมันจะสับได้ไม่สนุกแบบนี้นะคะ อ่า สับได้ดีนะคะ อ่ะ สับให้ดูทุกแบบ นะคะ อ่ะ เนาะ ก็ถือว่า คุณภาพไพ่ดีเลยนะคะ อ่ะ เรามาลองกรีดกันดู นิดนึงนะคะ อ่า โอเคนะคะ ก็สามารถกรีดได้ อุ้ยแต่ไพ่ feeling ดีมากๆนะคะ feeling ดีมากเลย อ่ะ เดี๋ยวลองแบบ กรีดแบบนี้ให้ดูนะคะ อ่า ถือว่าทำได้ดีนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะสั่งดีไหมนะคะ ก็ สามารถทักเข้าไปดูได้นะ เอ่อ กิ๊บไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้ยังเป็นราคา น่าจะไม่ได้เป็นราคา pre-order แล้วนะ ก็จะราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย นะคะ ถ้ายังไงสนใจก็จะแปะลิงก์ของ Deckstiny ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามา support กัน มีอะไรก็อย่าลืมพูดคุยกันได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ